<coughs> วันนี้เนี่ยแหละถึงเวลาแล้วที่เรานั้นจะบุกซอมบี้กันทุกคนเอาละครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมผมเอ็มนะครับและวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Zelter กันอีกแล้วครับใน part ที่ 4 นะฮะหลังจาก part ที่แล้วนะฮะเราได้ทำการรีวิว บังเกอร์หนามไปซึ่งทุกคนอาจจะรู้เทคนิคในการใช้มันแล้วนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่ดูก็สามารถนะฮะกดเข้าไปดูย้อนหลังได้ที่ตรงรูปตัว i ตรงมุมขวาบนนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะเราจะมารีวิวปืนตัวนี้กันมีชื่อว่าปืนอะไรวะ SMG5 หรือ SMG5 ผมไม่อ่านชื่อเต็มนะมันยาวไป <laughs> อ่านไม่ออกตอนนี้ผมจะมารีวิวปืนตัวนี้โดยที่ตอนนี้ผมมีลูกกระสุนอยู่1,133 ลูกฮะรวมกับที่มันโหลดแล้วนะโดยการที่ผมนั้นจะบุกเมืองนะฮะทุกคนเราจะไปสำรวจเมืองฝั่งแรกนะเราจะไปสำรวจให้มันหมดเลยนะฮะพูดแล้วเราก็ไปเมืองเลยดีกว่าอ้าวเฮ้ยเอ้ยเจอตั้งแต่แรกเลยไหนๆมันก็มาแล้วเราจะมาทดสอบประสิทธิภาพกันก่อนว่า มันแรงขนาดไหนฮะโดยการยิงเจ้านี่แหละโอ้ย โอ้ยไม่โดน1 2 3 4เอ้ย4ทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วปืน SMG นี้สามารถฆ่าซอมบี้โดยการยิงลูกกระสุนออก4นัดนะฮะโอเคตอนนี้เรามาถึงเมืองแล้วพูดเพลินๆก็มาถึงเมืองเลยนะฮะ อันนี้ผมสำรวจไปแล้วเราจะไม่เน้นสำรวจในบ้านนะเราจะมาดูว่า พื้นที่เมืองแรกเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหน ตรงข้างล่างผมไปแล้วเดี๋ยวไปอีกแล้วกัน ผมจะไม่เก็บของเลยผมจะสำรวจอย่างเดียวโอเคมีซอมบี้อยู่ข้างล่าง เราจะไม่ยุ่งกับมันนะ เราจะเดิน ตามขอบกำแพงไปก่อนนะบอกไม่เก็บอะไรยังไง อุ้ย3ตัว1ไอ้เหี้ยเอ้ยยิงรัวๆไปเลยยิงรัวๆไปเลย ยิงรัวๆไปเลย โหลดกระสุนนะทุกคน ดูดิกระสุน1000 ลูกนี่ มันจะช่วยให้เรารอดไหมไอ้เหี้ย พูดแล้วก็เลือดลด อย่างต่ำอ่ะเราต้องฆ่าซอมบี้100ตัวอย่าง100ตัวแน่นอน อย่างต่ำนะเดี๋ยวผมขออัพเลือดก่อนผมเตรียมแบนเดจมาเผื่อสถานการณ์นี้อยู่แล้ว หมดเอาเยี่ยหมดแล้วมาเรามาต่อกันดีกว่ายังไม่ไปถึงไหนเลยซอมบี้ก็ออกมาต้อนรับเราแล้วเดี๋ยวเราเอาทำเป็นฝูงใหญ่ๆเลยแล้วกันชิบหายแล้วไง โอ๊ยโอ๊ยเราต้อนมาทีละใหญ่ๆเลยค่อยสำรวจทีเดียวโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไอ้เหี้ยระเบิด ชิบหายละชิบหายละไปยังไงดีวะ มาแล้วไหมยิงรัวๆไปเลยเอือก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 ไอ้เหี้ยเอ้ยข้างหลังก็มี หลบก่อนโอ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเลือดเหลือนิดเดียว อันนั้นคืออะไรอ่ะโอ้ยเชี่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 ยจริงเชี่ยจริง โอ้ไอตัวอื่นไม่เท่าไหร่หรอกไอตัวที่มันยิงไก่นี่ดิไอที่มันพ่นพิษได้อะ โอ้เหล็กโอ้มัน drop เยอะจังวะของมันดีขึ้นนะเนี่ย ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ทุบรถด้วยรู้สึกว่าข้างในนี้มันผมเคยผ่านมามันจะมี NPC อยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันไปจัดการไอ้ NPC ที่มันอยู่ข้างในอ่ะ โอ้ยติดว่ะติดว่ะโอ้โหเยอะเลย ชิบหายแล้ว กิ้งกิ้งกิ้งหลบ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  อุ้ยโดนโดนโดนไอ้เหี้ยชิบหายแล้วโอ้โหเยอะเกิน เยอะเกินเยอะเกิน เยอะเกินเยอะเกินเยอะเยอะเกินไปแล้วไอ้เหี้ย อุ้ยไม่รอดว่ะทุกคน เฮ้ย มันเยอะเกินไปนะอย่างเงี้ย โอเคทุกคนผมกลับมาละ ตะกี้แม่งโคตรเยอะเลยซอมบี้อ่ะเกมนี้มันเยอะเกินไปหรือเปล่าวะ เรายังวันนี้เราเน้นสำรวจพื้นที่ก่อนแล้วกันเนาะโอ้โหพูดถึงก็มาแล้วไอตัวระเบิดเดี๋ยวกิ้งหนีเอาเนาะ ซอมบี้โคตรเยอะอะจริงๆนะ โหมันได้ยินเสียงปืนด้วย ชิบหายแล้วไง ไอตัวอื่นไม่เท่าไหร่ไอตัวที่มันยิงได้เนี่ย เดี๋ยวผมจะค่อยๆไปนะผมจะไม่บุ่มบามแบบตะกี้อีกแล้ว ตะกี้แม่งเยอะเกิน โอ้โหโอ้โห โอเคค่อยๆเราค่อยๆไปเมื่อกี้เราผ่านข้างล่างใช่ไหมแม่งโคตรเยอะเลย ผมยังไม่เคยไปข้างล่างด้วยเลยประเด็นอะ โอ้โหเยอะ ไอ้ระเบิดที่เราต้องหนีอีกนะ อุ้ย มาละมันเริ่มเยอะละ มันเริ่มเยอะละ อ่ะไอ้ระเบิดมา อุ้ยอุ้ยมาจากไหนวะนะ อุ้ยโดน โห อย่างเยอะเลยไม่รู้วันนี้จะหมดแล้วปะเนี่ย มาดิวิ่งมาใกล้ๆดิ โอ้ยังจะโดนอีกเนาะ เดี๋ยวผมหยุดเติมเลือดก่อน มันจะเยอะไปไหนวะน่ะ โอ้โหข้างล่างวิ่งมาอย่างเร็ว มาจากไหนวะ โอ้ยโอ้โหหวังว่าจะไม่โดนแล้วนะ มีอีกเพียบเลย แล้ว SMG คือมันยิงไม่ตรงด้วยไง เฮ้ยมันไม่มาหาเราวะ เฮ้ย โอเคเราเจอ NPC วะเราต้องช่วยเพื่อนวะ ไม่งั้นไม่ได้ โอเคอยู่ในนี้น่าจะปลอดภัยอยู่มั้ง ไม่ปลอดภัยวะ โอ้โหไม่มาอีกแล้วมาเลยมันมาเรื่อยๆเลยอะ ชิบหายแล้วไง รู้สึก เตรียมมา 10,000 ลูกก็ไม่พอดูแล้วทุกคน หมดยัง โอ้โห นี่ยังไม่หมดอีกเหรอ มาอีกมันมาเรื่อยๆเลยอะ โอ้โหมาอีกแล้ว เฮ้ย อย่างนี้ก็ไม่ได้นะดูดิ มันมาเรื่อยๆเลยโอ้ยชิบหาย โอ้โหมันมาเรื่อยๆเลยอะ โอเค รู้สึกว่า follow มา เราจะเอา NPC ที่เราได้มานี่นะ ไปเก็บค่ายก่อนนะเผื่อมันช่วยทำประโยชน์ให้เราได้นะเดี๋ยวตัดมาอีกทีตอนผมเก็บ NPC ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะทุกคน มาครับทุกคนตอนนี้ผมเก็บ NPC เรียบร้อยแล้วผมจะให้มันอยู่เฝ้าบ้านนี่แหละ ผมให้มันคาบของกินให้ผมอยู่เดี๋ยวผมจะไปลุยกับซอมบี้ต่อ ผมเริ่มชักไม่แน่ใจแล้วดิว่า วันนี้เราจะสำรวจเมืองเสร็จนะ ดูแล้วแม่งโคตรเยอะเลยไอ้ซอมบี้เนี่ย นี่เราต้องทำยังไงถึงจะสำรวจเมืองครบเนี่ยขนาดอันนี้เป็นแค่ส่วนกลางๆนะเนี่ย โอ้โหหนีเสือปะจระเข้ให้ตายเถอะ มาอีกแล้วโอ้โหทางนี้เยอะเลย โอเคมีบ้านหลังนี้อยู่ โอ้ยหนีก่อนหนีก่อน มามันมาเยอะว่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ยมา จริงเข้ามา จริงเข้ามาเข้ามาทางเดียวนะโอ้ย ไอ้เหี้ยไอ้ตัวระเบิด ชิบหายละไอ้ตัวระเบิดโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god อยู่ในบ้านไม่ใช่เรื่องดี เฮ้ย มันบ้าไปแล้วนะ อยู่ในบ้านไม่ใช่เรื่องดีเลย เข้ามาดิวะ เข้ามายิงรัวๆโอ้โหเหลือ700ยังไม่ไปไหนเลยให้ตายเถอะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห my god มาถ้ามีแต่พวกนี้ไม่เท่าไหร่ ไอตัวระเบิดต่างหากที่เป็น อันนี้เรากับไอตัวยิง โอ้โห มาแล้ว เดี๋ยวผมขอเติมเลือดก่อน เนี่ยจริงก็มา มีเท่าไหร่โอ้ยไอตัวยิงอ่ะอย่าเพิ่งมาได้ไหมไอกับไอระเบิดอ่ะโอ้โหระเบิด 4-5 ตัวให้ตายเถอะ มาโอ้ย โอ้ยนี่แหละไอตัวระเบิดไอตัวระเบิดไอตัวระเบิดอย่างเดียวเลยเกลียดว่ะ มีชุดกันระเบิดบ้างไหมเนี่ย โอเคเราเหมือนเราจะอยู่ตรงร้านสะดวกซื้อหรือเปล่าวะ ร้านค้าแหละร้านค้าแหละโอ้ยเยอะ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  โอ้โหเติมเลือดมาตะกี้ไม่ได้ช่วยเฮียอะไรเลยเฮ้ยเฮ้ยห้ามตายห้ามตาย ห้ามตายห้ามตาย โอ้ยหนีก่อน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  โอ้โหมีฝูงซอมบี้อีกโอ้ my god โอ้ my god oh my god oh my god โอ้ยเฮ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 ้ยโอ้ยเยอะเกิน เยอะไปแล้วเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยหลบหลบยิงยิง ไอ้เหี้ยมึงเยอะเกินไปแล้วนะ โอ้ my god โอ้ยไม่ไม่ โอ้โห โอ้โห มึงเยอะเกิน เติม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 เลือดเติมเลือดโอ้โหไม่ทันแล้วโอ้ยยิงทีเดียว เราโดนยิงทีเดียวตายเลยเฮ้ยเปลี่ยนดิ ไอ้โดนซอมบี้ยิงทีเดียวเราตายเลยเนี่ย ถอยถอยเราต้อง ถอยกลับฐานเรา โอ้เปลืองลูกกระสุนชิบหายเลย โอ้โห ไอ้นี่มันโผล่มาจากไหนอะ โอเคครับทุกคนเรามาสรุปกันเลยดีกว่านะรู้สึกว่าเจ้าปืน SMP5 ของเรานั้นถ้าเจอฝูงซอมบี้ใหญ่ๆก็แทบจะ เขาเรียกว่าอะไรแทบจะไร้ผลเลยทีเดียว <laughs> คือซอมบี้มันเยอะเกินเฮ้ยเดี๋ยววันข้างหน้าเรามาลองปืนอันใหม่ดีกว่าเว้ยผมไปเจอมันจะมีปืนอีกเยอะอยู่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู มันจะมีปืนM16 ป่ะ คล้ายๆปืน M16 แล้วมันใช้ปืนไรเฟิลอะแล้วมันใช้ลูกกระสุนไรเฟิลเอ้ยมันมีลูกซองด้วยนี่ว่ะเดี๋ยวเราจะลอง craft ปืนลูกซองมาดูนะฮะหรือว่าเราจะใช้ไรเฟิลนี้ดีผมว่าไรเฟิลนี้มันยิงทีละลูกอะเดี๋ยวข้ามมาลูกซองเลยแล้วกันไรเฟิลเดี๋ยวทีหลังเนาะ part หน้าเรา craft ลูกซองเลย craft ลูกซองไปบุกฝูงซอมบี้เลยวันนี้ไม่ไหวจริงๆ เจ้าปืน SMP5 ไม่ไหวจริงๆถึงจะ1000 ลูกก็เถอะ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับเราจะมาเจอกันใหม่ใน part หน้า part หน้าเราจะเอาปืนลูกซองมารีวิวแล้วไปบุกฝูงซอมบี้กันนะฮะสำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม